พณท่านนายฮาบิเอ เฮราโดมิเล่ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินา กรุงบัวโนสไอเรส ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ และความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาร์เจนตินา มีมิตรไมตรีอันดีต่อกันเสมอมา ด้วยความเข้าใจและความร่วมมืออย่างกว้างขวางที่มีมายาวนาน นับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงสร้างเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ใกล้ชิด โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนสิ่งแวดล้อมและการเกษตร ให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะด้านงานหัตถศิลป์ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยโดยทรงตั้งพระทัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนจากการเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงนำพระปรีชาสามารถโดยการพระราชทานลายผ้าแบบใหม่เพื่อฟื้นฟูอาชีพให้แก่ช่างทอผ้าและพระราชทานแนวพระดำริเพื่อต่อยอดผ้าไทยเป็นเวลากว่าสามปีทำให้อาชีพเกี่ยวกับผ้าไทยกลับมาฟื้นตัวและสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างยั่งยืน กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานหลักที่สนองพระดำริจึงร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกในพระดำริจัดทำหนังสือจำนวนสี่เล่มประกอบด้วยหนังสือสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมุดภาพเฉลิมพระเกียรติที่มีพระรูปการเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรในสี่ภูมิภาคเพื่อพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่ช่างทอผ้าผ่านแนวคิด Sustainable Fashion และผลสำฤทธิ์ของโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกที่ก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ส่วนหนังสือพระนิพนธ์ได้แก่หนังสือเครื่องสานไทยรวบรวมภูมิปัญญาการจักสานพื้นถิ่นที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตวัฒนธรรมผ่านผลงานเครื่องจักสานชิ้นเอกที่มีความร่วมสมัยเป็นสากลที่เกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้ระหว่างช่างจักสานจากทุกภูมิภาคของประเทศกับคณะที่ปรึกษาโครงการผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา และหนังสือบาติกโมเดลสู่ตลาดสากล ถ่ายทอดวัฒนธรรมหลากหลายในพื้นที่ภาคใต้ ที่เป็นจุดกำเนิดผ้าบาติก และการบูรณาการองค์ความรู้ จนสร้างโอกาสในการขยายตลาดเชิงพาณิชย์ สู่ตลาดสากล นอกจากนี้ยังมีหนังสือผ้าลายดอกรักราชกัญญา ถ่ายทอดบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ภูมิปัญญาผ้าและหัตถศิลป์ไทย ภายใต้โครงการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรม เพื่อยกระดับและศักยภาพผู้ประกอบการ ช่างทอผ้าและช่างหัตถศิลป์ไทย ในทุกภูมิภาคของประเทศ ให้สามารถสร้างสรรค์ผืนผ้าและผลิตภัณฑ์ที่มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน หนังสือทั้งสี่เล่มนี้นอกจากจะสะท้อนถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ยังเป็นคุณประโยชน์แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ช่างทอผ้าและวงการผ้าไทย ที่จะนำไปต่อยอดให้ภูมิปัญญาของไทยคงอยู่ และเป็นที่รู้จักแก่นานาชาติต่อไป
ที่สมาคมราชกรีฑาสโมสรเขตราชเทวี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปชมการแข่งขันม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ หกสิบสี่ ซึ่งสมาคมราชกรีฑาสโมสรจัดขึ้น เป็นการแข่งขันม้าที่ผสมหรือเกิดในประเทศไทยไม่จำกัดอายุระยะ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร แข่งขันโดยการต่อน้ำหนักสำหรับปีนี้มีม้าเข้าแข่งขันจำนวน สิบสี่ ม้า โดยม้าที่ชนะที่ หนึ่ง จำนวน สาม ครั้ง ได้รับถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่ ม้าวินเดอร์เดย์ สังกัดคอกอชิรชัย ทำเวลาวิ่ง หนึ่ง นาที ห้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด วินาที ทั้งนี้ม้าแข่งชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ เป็นการวิ่งระยะไกลที่สุดของม้าแข่งในประเทศไทย โดยวิ่งระยะ สองพัน เมตร เริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ลดระยะระยะลงมาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร และจัดการแข่งขันครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด